ดินพร้อมด้วยผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมพิธี ขอกราบขอจัดกิจกรรมงานวันประมงแห่งชาติขึ้นทั่วประเทศเสมอมา แต่จนไม่เหมาะสมที่จะปล่อยปลาในวันที่ สิบสาม เมษายน
ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดถึงเจ็ดจังหวัดวันนี้
จัดให้มีพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในแหล่งน้ำที่เหมาะสมการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำซึ่งสามารถจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานประมงจังหวัดจัดพิธีปล่อยสัตว์น้ำณแหล่งน้ำเขื่อนลำปาว
อำเภอเมืองนะคะ ท่านนิคมปัญจวัฒน์นะคะ จะกล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะลำดับต่อ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดยโสธร ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นผลอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมง
ว่าอันนี้เป็นทุนเดิมที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้รับอันนี้
ขอเรียนเชิญผู้นำ
ให้ผู้นำทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านนะคะ มารับไปแจกชาวบ้านเพื่อ